วันนี้น้องโบส่งชื่อเรื่องมาโอ้โหชื่อเรื่องน่าสนใจมากเรื่องนี้ เรื่องเล่าจากโลงศพ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของใครอะโบ
ค่ะ ของหนูเองค่ะ มันจะเป็นหลาย ๆ เหตุการณ์ตั้งแต่เด็กจนโต
อืม แปลว่าแปลว่าเรื่องนี้โอ้โหหลายปีเลยย้อนกลับไปหลายปี
คือ ค่ะ ใช่ค่ะตั้งแต่เด็ก ๆ เลย
อ่าโอเคงั้นก็
ค่ะ
เล่าเรื่องนี้ให้พวกเราฟังครับเกิดอะไรขึ้นนะน้องโบเชิญเลยครับ
ค่ะค่ะเมื่อก่อนบ้านโมอะอยู่ชุมชนหนึ่งในกรุงเทพนี่แหละเป็นย่านคนจีนทีเนี้ยตรงหน้าปากซอยอ่ะจะมีร้านโลงศพอยู่ร้านหนึ่ง
อืม
แล้วก็เด็กๆเนี่ยอาม่าจะชอบพาไปซื้อจักรยานร้านจักรยานจะอยู่ข้างๆร้านโลงศพคือว่าคงเป็นหลานรักแหละคือได้เปลี่ยนจักรยานทุกปีทุกปีสองปีประมาณเนี้ย
อืม ครับ
ก็ได้ได้แบบได้จักรยานมาซื้อเฟอร์นิเจอร์ร้านเขาจะอยู่ข้างกันตรงกลางจะเป็นร้านข้าวแล้วก็ก็จะไปเงี้ยเรื่อยๆทีเนี้ยเวลาเราไปซื้อจักรยานอะระหว่างอาม่าไปจ่ายตังค์อะจะชอบมีผู้ชายคนหนึ่งใส่ชุดจีนสีดำ
อืม ครับ
แล้วก็ใส่หมวกแบบพี่เคยดูหนังหนังจีนที่เขาใส่หมวกกลมๆอย่างนั้นนะ
อืมเคยฮะ
อ่ะแล้วก็อารมณ์โบราณโบราณเนี่ยนะแล้วเขาก็จะกวักมือเรียกแล้วก็หนูก็เดินตามเขาไป
อืม
แล้วก็จะไปเห็นร้านโลงแต่คือความเราเป็นเด็กอะเราก็จะมองว่าร้านเนี้ยมีกล่องเยอะมากแล้วก็มีกล่องหลายแบบ
อืมอืม
ทีเนี้ยมันจะมีกล่องแบบหนึ่งก็คือกล่องแบบโค้งๆถ้าสมัยเนี้ยสมัยนั้นด้วยแหละเขาจะเรียกว่าโลงจำปาใช่ไหมพี่
อืม ครับ
หนูอาจจะชอบเห็นมีคนนั่งอยู่บนกล่องเต็มไปหมดเลย
อืมเออ
แล้วเขาก็ทักทายทักทายเลยนะว่าแบบปีเนี้ยเขาจะชอบพูดว่าปีเนี้ยอาหมวยหรือจะไม่สบาย
อืม
อย่าปั่นจักรยานออกไปนอกบ้านบ่อยๆอะไรเงี้ยนอกบ้านหมายถึงว่าออกไปแบบเกินบริเวณบ้าน
อืม
ก็ยืนฟังเขาพูดไปแล้วก็อาม่าก็เดินตามมาแล้วก็เอามือมาปิดตาพี่
ปิดตา
แล้วอารมณ์เหมือนเราเด็กๆเนาะเขา
อืม
ใช่ใช่เขาก็จะหนีบเราไปเลยหนีบหนีบเราไปแล้วก็เอามือปิดตาไป
อืม
พอเราจะพูดก็เปิดตาแล้วก็เอามือปิดปากแทน
ครับ
แล้วเขาก็ไปถึงจักรยานเขาจะบอกว่าเอออาม่าจะบอกว่าปั่นจักรยานเข้าบ้านไปเลย ก็ปั่นไปก็เหมือนแบบความเราเป็นเด็กๆเนาะ ทีนี้พอถึงบ้านแล้วอาม่าจะชอบถามจะเป็นอย่างเงี้ยทุกปีเลย เวลาไปซื้อจักรยานก็ถามว่า ทำไมถึงเดินไปตรงนั้นก็จะบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งใส่ชุดนี้ ใส่หมวกแบบนี้อะไรแบบนี้
อืม
ก็จะเล่าเหมือนที่หนูเล่านี่แหละ
ครับ
แล้วเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าปีนี้จะไม่สบายเป็นแบบนี้ จะเข้าโรงพยาบาลสองสามครั้ง อะไรแบบเนี้ย
อืม
บางทีก็จะบอกว่าเข้าโรงพยาบาลครั้งเดียว แล้วก็จะมีอยู่ปีหนึ่ง ก็เป็นผู้ชาย คนเดิมแต่ตัวเขาดำมาก เหมือนกับเขาเปลี่ยนไปหนูก็ถามเขาว่าอาแปะเป็นอะไรอะทำไมตัวดำจังปีเนี้ยตัวดำดำ
อืม ครับ
เขาก็นั่งยองๆแล้วก็คุยกับโบนะ แต่คือตอนนั้นอะโบเริ่มโตแล้วประมาณแบบป สี่แล้ว ได้บอกว่าในบ้านเรือจะมีคนตายเดี๋ยวอัวจะเข้าไปรับ ไม่ต้องกลัวนะอาแปะจะอยู่ข้างๆลือเอง
อืม
ก็เลยงงว่ามีคนตายหมายความว่าอะไรแบบเราก็คงเด็กอะพี่ แล้วก็ปีนั้นอะพ่อบุญธรรมเสียจริง
อืม
แล้วก็อาแปะคือเหมือนตอนเช้าเรารู้ข่าวว่าอ๋อโอเค ป๊าป๊าเสีย ก็เดินลงมาเขาก็ให้เดินลงเบาๆบันไดที่บ้านเป็นบันไดไม้ก็เดินลงมาแล้วก็เห็นอาแปะพี่
ครับ
นั่งอยู่ ทีเนี้ยระหว่างที่ลงมาก็จะเห็นว่ามีโลงศพอะตั้งอยู่ แล้วอาแปะเขานั่งอยู่ขอบโลงอะพี่ เหมือนเราเปิดฝาโลงไว้ใช่ป่ะ แล้วก็เป็นศพป๊าป๊าแล้วอยู่ข้างในในโลง
อืม
แล้วก็เป็นอาแปะนั่งอยู่นั่งไขว่ห้าง
ครับ
แล้วก็มองเรา แล้วอาแปะเขาก็พูดกับหนูว่า เดี๋ยวเขาไปไม่นานนะ เดี๋ยวจะกลับมาดูแลหนูใหม่ มาปกป้องใหม่เขาใช้คำนี้
อืม
ก็คือหนูก็พูดคนเดียวพี่แล้วอาแปะจะไปนานมา เอาไปที่ไหน
อืม
ไปเมืองอะไร
ครับ
อะไรแบบเนี้ยเขาบอกว่าเขาไปเมืองจีนเดี๋ยวพาอาป้าหรือไปส่ง ไม่แต่อาป้าไม่ขยับแล้วนะแล้วคือบอกเอามือไปจับป้า ก็คือเป็นศพไปแล้วพี่คือแข็งไปแล้ว เขาบอกไม่ใช่นั่นน่ะไม่ใช่ป้าหรือแล้วแล้วเขาก็ชี้ไปหน้าบ้านพี่แล้วก็เห็นเป็นวิญญาณป้ายืนอยู่แต่ไม่มีขา
อืม เออ
แล้วป้าก็ยิ้มให้ แต่เขาก็เหมือนพยักหน้าให้อ่ะ
ครับ
ว่าแบบเหมือนคงอารมณ์แบบตอนเนี้ยที่โบมาทำความเข้าใจก่อนจะมาเล่าเรื่องเนี้ยคือ น่าจะคงเขาคงอยากจะพูดว่าถึงเวลาที่ป้าต้องไปแบบ ทำหน้าที่ตัวเองแล้วอะไรประมาณเนี้ย
อืม
แล้วเขาก็ไปกับอาแปะคนเนี้ย แล้วแต่ตอนนั้นน่ะคือด้วยความเราแบบกำลังงงว่าแบบเอ้าป้านอนอยู่นี่แล้วป้าเดินไปไหนก็กลายเป็นว่าโมนั่งพูดคนเดียวแล้วก็ร้องไห้
อืม
ร้องไห้แล้วก็ปล่อยเขาไปอ้าวเขาก็ไป ทีเนี้ยอาม่าบอกว่าถ้าเจออาแปะคนนี้อีกให้ไล่อีออกไป อาม่าว่ามาไม่ดี
ครับ
แต่อาม่าก็ยังเพียรถามอยู่ทุกปีว่าแบบอาแปะคนนี้มาไหม
อืม
คือเขาก็มาของเขาทุกปีนะพี่แต่ว่าเราจะเจอกันที่หน้าร้านโลงตลอดเลย ทีเนี้ย พอพอโตมาเราเริ่มเข้าใจแล้วว่านั่นน่ะคือผี
อืม
ตอนนั้นน่ะมันก็เลยทำความเข้าใจได้เองว่าเราจะไม่เดินผ่านร้านโลง เพราะว่าจะชอบเจอแบบวิญญาณหัวรุนแรงอะพี่หนูจะใช้คำว่าอะไรดี เหมือนประมาณว่าเขาคงกลัวว่าเราจะขโมยโลงเขาไปอ่ะ ปกติเนี่ยเราจะมีความเชื่อว่าโลงจะมีวิญญาณเป็นเจ้าของโลง อยู่แล้วทุกโลงแต่คือของใครไม่รู้เนาะทั้งตายและอะไรยังไม่ตายหรือก็คือใดๆเราก็ไม่รู้
อืม ครับ
ส่วนใหญ่เราจะเจอเวอร์ชั่นโหดๆจนถึงทุกวันนี้นะเวลาผ่านหน้าร้านโลงเขาก็จะบอกว่าเนี่ยโลงเขาอย่ามายุ่ง
อืม
อืมทีนี้ก็เลยเออโอเคผ่านไปจนมาถึง งานศพอาม่าอาม่าเสีย แล้วก็ก็ยังเจอเวอร์ชันเนี้ยอยู่ ทีเนี้ยก็เจออาแปะคนเนี้ย เขาก็พาอาม่าไปเหมือนกัน แล้วก็หลังจากนั้นน่ะพี่
ครับ
ที่แบบผ่านงานศพอะไรไปอ่ะ ทีเนี้ย ความ ความที่มันบ้านคนจีนอ่ะเขาจะมีพิธีกงเต็กถ้าเป็น วัยนี้ถึงวัยเนี้ยหนูก็ได้เจออาแปะคนนั้นอีก แล้วหนูก็ยืนคุยกับเขาคืองานอาม่าหนูไม่รู้ว่าใครเป็นคนคิด
อืม
concept นี้ทุกต้องเผากระดาษให้อาม่าทุกสิบห้านาที เวลาเผาเผาครั้งละเกือบสองโลอะพี่
อืม ครับ
แล้วหนูก็เป็นคนทำหน้าที่นั้นเวลาเผากระดาษเนี่ย อาแปะเขาจะชวนหนูคุยไปเรื่อยๆพี่เขาบอกว่าอนาคตหรือจะต้องเจออะไรเยอะแยะไปหมดเลย กลัวเขาไหม หนูก็บอกว่าไม่กลัวนะเราเจอกันมาทุกปีเลยเนี่ย หนูชินแล้วแหละแต่คือหนูก็ไม่เคยคิดจะถามเขาเลยนะว่าเขาเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่าเดี๋ยววันเนี้ยจะได้รู้แล้ว
อืม
เหมือนเขารู้ความในใจแล้วว่าเออเดี๋ยวจะได้รู้แล้วว่าเนี่ย คำตอบที่กำลังถามอยู่กำลังเนี่ยคิดอยู่ว่าเขาเป็นใครอ่ะ เดี๋ยวจะได้รู้ตอนนี้แหละ
อืม ครับ
ทีนี้เขาก็เรียกไปทำกงเต็กแล้วก็หยอดเหรียญไป
อืม
พอหยอดไปเรื่อยๆอาแปะคนเนี้ย เขาก็เดินตามแต่ว่าอย่างกงเต็กในเวลาเดินอ้อมอ่ะมันจะเป็นวิธีการเดินข้ามสะพานอ่ะพี่ แต่มันเหมือนเขาเดินอยู่ในน้ำอ่ะ
เออ
มันเป็นเสียงแบบ เหมือนกับปกติเวลาทำพิธีพวกเนี้ย เขาจะมีเจ้าหน้าที่อ่ะที่เป็นร่างทรงอะไรอ่ะเขาจะพูดว่าตอนนี้เราผ่านประตูนี้ไปแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปถึงนรกข้างหน้านะ
อืม
เนี่ยพาวิญญาณไปนะคือโบก็ชะโงกหน้ามองนะ แต่ทุกครั้งที่ชะโงกหน้ามองอ่ะโบจะเห็นวิญญาณอาม่า หันมายิ้มให้
ครับ
แล้วตะโกนบอกว่าไม่ต้องกลัวอะไรนะอาม่าอยู่นี่ยังไม่ยังไม่ได้เดินแตกแถวไม่ต้องกลัว แล้วก็เดินไป แล้วอาแปะคนนั้นอ่ะพอไปถึงตรงที่เขาพูดว่านรกอ่ะพี่
อืม
ว่าตรงเนี้ยเป็นแท่นการตัดสิน
อืม
เขาก็เดินไปตรงข้างหน้าแล้วเขายืนแล้วเขาก็กลายเป็นแบบ จะบอกว่าถ้าเป็นผีเปรตต้องเป็นผอมๆใช่ป่ะพี่
ครับ
แต่นี้ไม่ใช่นะเขาคือผู้ชายคนหนึ่งที่ตัวใหญ่มากเหมือนเป็นยักษ์อะพี่เราเห็นแต่แค่เข่าเขาอะเห็นตั้งแต่ขาจนไปถึงเข่า
อืม
แล้วเขาก็บอกว่า หมดหน้าที่ตรงนี้แล้วเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าเขาคือใคร เดี๋ยวเขาจะแบบจัดการในส่วนของวิญญาณอาม่าให้แล้วคือหลังจากนั้นอะมันเหมือนเราโดนดีดนิ้วแล้วภาพตัดไปเลย
อืม
แล้วก็ระหว่างที่หลับไปอ่ะคนที่เขาดูหนูอ่ะเขาบอกว่าหนูอ่ะพึมพำภาษาจีนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพูดไปเรื่อยๆแต่คนที่จับใจความได้อ่ะ เขาบอกประมาณว่าหนูอ่ะไปเที่ยวนรกแล้วยังไม่ยอมกลับเขาก็เลยใช้วิธีการตบหน้าไปเรื่อยๆพี่ตีหน้าไปให้เราตื่นอ่ะ
อืม เออ เออ
แต่หนูอ่ะมันเหมือนแค่เราภาพตัดไปเฉยๆแล้วก็ลุกขึ้นมานั่ง
ครับ
แล้วก็มองเหมือนเรามองซ้ายมองขวาว่าอะไรวะ เขาบอกว่ารู้ปะเนี่ยว่าแบบจิตหลุดเป็นตรงพิธีเนี้ยมาทรงต้องเรียกกลับมาแบบนู้นแบบนี้คือเขาพูดไปเรื่อยหนูว่าฟังไม่รู้เรื่อง
อืม
แต่ตอนนั้นอะสติสุดท้ายที่เราดูคือนาฬิกาพี่ ดูนาฬิกาข้อมือแล้วก็ลุกไปเผากระดาษ แล้วก็ก็ยังเจออาแปะคนเนี้ยยืนอยู่ตรงที่เผากระดาษ
อืม
แล้วเขาก็คุยอีกว่าถามแล้วว่ากลัวไหม เขาบอกว่า เขาอะเป็นเจ้าหน้าที่ ที่เปิดประตูวิญญาณอะพี่
อืม
เหมือนกับว่าถ้าความเชื่อเราอะที่หนูบอกว่าเรื่องเล่าจากโลงศพอะ โลงศพมันคือตัวแทนของถ้าในความคิดหนูนะเท่าที่หนูเจอมาหลายปีอะ มันคือตัวแทนของการส่งวิญญาณไปโลกอื่น
อืม
พอมาฟังเวอร์ชั่นภาษาไทยอะ ของยายเพื่อนครั้งล่าสุดที่หนูไปงานมา เขาก็ตอบลงเพราะว่าเพื่อนอะ ก็ ก็เหมือนกับเราอยู่ไกลๆเงี้ยเขาก็ส่งคลิปให้ดูอีกทีอะไรเงี้ย สัปเหร่อเขาก็ใช้วิธีการพูดเดียวกันเลยแค่เวอร์ชั่นภาษาไทยกับภาษาจีน ว่าเนี้ยคือการส่ง วิญญาณไปที่โลกใหม่
อืม
แต่ในคลิปอะพี่หนูก็ยังเจออาแปะคนนี้ยืนอยู่เหมือนกัน
ครับ
แต่คือถ้าแบบ ถ้าภาษาเราอะ ถ้ามันเป็นยมทูตอะพี่
อืม
ก็จะต้องมารับ ในเวอร์ชั่นของการไม่ใส่ชุดแดงก็ใส่ชุดดำอันนี้เราเคยเจอแล้ว
อืม
แต่ว่า พอเป็นคนเนี้ย ผมก็เลยไม่รู้ว่าเราต้องเรียกเขาว่าอะไร
อืม
ทีเนี้ยตัวโลงศพเนี่ย ส่วนใหญ่ที่โบเจออะก็จะเจอวิญญาณนั่งนั่งแกว่งขาอยู่บนโลงศพเสมอ
ครับ
แบบระบุตัวตนว่าเออเนี่ยของฉัน ถ้าเจอแบบหนักๆสุดเลยก็คือวิญญาณแบบตั้งแต่งานอาม่าเนี่ยแหละพี่ ศาลาข้างๆอ่ะโบเดินไปยกเก้าอี้เพราะว่างานอาม่าคนเยอะมากเก้าอี้ไม่พอ
อืม
ทีนี้โบไม่ได้ขอเขาเพราะเรารู้สึกว่ามันไม่ต้องขอพี่นึกว่าแค่ยืมไปตั้งแป๊บเดียวเดี๋ยวมาคืน
อือ ๆ
แล้วก็วิญญาณบนโลงนั้นน่ะเป็นวัยรุ่นอ่ะพี่ ไม่มีหัวนะ
อืม
แต่มีเสียง ตะโกนเรียกเราอะว่าแบบเก้าอี้กูเอามาคืนเดี๋ยวนี้
เออ
แล้วโลงเนี้ยแล้วเขาเอามือตบโลงอะพี่ หนูเดินไปกับหลานเขาเอามือตบโลงสามทีแล้วเขาก็บอกว่า อันนี้ก็โลงกู แล้วเขาก็จะชอบส่วนใหญ่ที่เราจะเจอประโยคประจำคือเก่งมากใช่ไหม เก่งมากแค่ไหนอะมึงก็ยังไม่ตายเอาโลงกูไปไม่ได้หรอกแล้วเขาก็หัวเราะ
อืม
คือเราจะเจออย่างเงี้ยประจำเลยจนมาถึงทุกวันเนี้ย
ครับ
ทีเนี้ยหลานบอกว่า หลานแค่รู้สึกว่ามันเย็นตรงนั้น แต่ไม่ได้รู้สึกถึงแบบไม่ได้เห็นภาพไม่ได้อะไรแต่ตอนเสียงที่เขาตบลงอ่ะเขาได้ยินเสียงเหมือนคนตบลงจริงสามทีเขาเลยวิ่งเลย
อืม
กำลังอุ้มเก้าอี้อยู่เราก็เทเลยอะพี่เขาไม่เอาแล้วทิ้งได้หมดเลย
ครับ อืม
เออ เรื่องของหนูก็จะประมาณนี้แหละพี่เท่าที่เจอมาหลายๆอันนะนะ
อืม เท่ากับว่าอาแปะคนนั้นที่เราเห็นเนี่ย มีเพื่อน ๆ ใน ในห้องแชต ในห้องสตรีมถามว่า อาแปะคนนั้น เขาเป็นยมทูตเหรอ ถ้าในภาษาของ ภาษาไทยของเรา เวอร์ชันไทยของเราเนี่ย ใช่ไหม?
คืออย่างเงี้ย ถ้าสมมติเป็นยมทูตอะอย่างตอนที่โมอยู่จนอาม่าวิญญาณออกเลยนะ
อืม
ยมทูตอะที่โมเห็นอะ แม้กระทั่งตอนที่โมคลอดคลอดน้องอะ ที่โมเห็นนะ
อืม
ยมทูตเราจะเจอสองเวอร์ชั่นถ้ามารับคนจีนอะ
อืม
จะใส่ชุดเหมือนกี่เพ้าสีดำอ่ะพี่ มารับ
ครับ
แต่ว่ายมทูตอะจะมีเขาเหมือนแพะ
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นคนไทยจะใส่โจงกระเบนแดง ไม่งั้นก็โจงกระเบนดำ ไม่งั้นก็ใส่สูทอะพี่
เฮ้ย
ใส่สูทแบบสูทผ้าไหมอะ
เออ อ๋อ
แล้วก็ใส่โจงกระเบนดำหรือสีเทามันเหมือนแบบแล้วแต่คนที่เจอเหมือนอย่างอย่างโมเนี่ยทุกคนจะรู้ว่าหลายๆคนดีกว่าจะรู้ว่าโมจะดูดวง
อืม อืม
โดยการติดต่อผ่านวิญญาณใช่ไหมพี่เหมือนกับถ้าบางเคสเคสหนักๆแบบว่า
ครับ
เช็คว่าคนนี้เสียชีวิต เมื่อไหร่
อืม
หรือแบบเช็คดวงชะตาตัวเองว่าเราจะเสียเมื่อไหร่ปกตินายทะเบียนหรือยมทูตยมบาลอะไรเงี้ย ก็จะใส่สีประมาณเนี้ยแต่คนนี้คือแต่งตัวไม่เหมือนคนอื่นเลยเพราะเขามีทองอยู่กับตัว
อืม ครับ
มีเหมือนมีทองที่ข้อมือแต่คือถ้าจะบอกว่าเป็นท้าวเวสสุวรรณ ถ้าภาษาไทยเราคือท้าวเวสสุวรรณเนี่ย
อืม
ก็ไม่ได้ใส่ชุดนี้โมก็เลยเอาเข้าจริงๆโมก็ยังไม่รู้คำตอบว่าจริงๆเขาคือใคร
อืม
แต่ก็รู้สึกว่าอบอุ่นดีไม่ได้รู้สึกว่าเดือดร้อน
เออ
แต่เขาแค่จะอยู่ทุกที่ที่มีโลงศพ
อืม
เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นใครแต่คือก็ไม่เคยคิดว่าจะเดินไปโลงศพแล้วก็ถามเขาว่าแปะแปะเป็นใครอ่ะ
<chuckles> เออ
<laughs> มันก็ดู
ครับ
hardcore ไปอ่ะคือแล้วจะยังไงอ่ะเดินไปแล้วก็เดินยืนยืนอยู่หน้าร้านโลงแปะแปะออกมาคุยกันหน่อยดิแปะชื่ออะไรอ่ะเงี้ย
เออ เออ ครับ
แล้วเขาก็จะมักจะพูดกับโบเสมอว่าไม่ไม่ต้องให้บุญเขา
ได้ อืม
ให้ทำให้ตัวเองเถอะต้องช่วยคนอีกตั้งเยอะแยะมากมาย
อืม
เออ
ได้ครับ อันนี้ก็
นั่นแหละ
อืม ผมต้องบอกก่อนว่ามันเป็น มันเป็นความเชื่อนะครับ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลดีกว่า เรื่อง เรื่องแบบนี้เนี่ย เกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ ยมทูต หรืออะไรแบบเนี้ย ซึ่งมันจะมีหลายเวอร์ชันมากที่คนเห็นลักษณะแตกต่างกันไปนะครับ บางคนบอกว่า
ใช่
ที่มีความเชื่อกัน ก็คือว่าถ้าเห็นยมทูตเนี่ย นั่นก็แปลว่าเขาอาจจะมารับดวงวิญญาณของใคร หรือจะเป็นเราหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่มันรู้สึกน่ากลัว แต่เรื่องนี้น้องโบบอกว่ารู้สึกเหมือน เหมือนอบอุ่น
ใช่เหมือนแบบเหมือนเราเจอคนในบ้านเรานี่แหละไม่ได้ไม่ได้น่ากลัวแบบนั้น
อืม ครับ อือฮึ เออ แต่
อืม
เอาจริง ๆ นะ เป็นพี่นะ พี่ไม่ไหวว่ะ คือพี่รู้สึกว่ามัน ถ้าพี่เจอแบบนี้นะ เห็น เห็น เห็นอะไรแบบเนี้ย พี่จะคิดหนัก เฮ้ย เราจะอายุสั้นหรือเปล่าวะ หรือเราจะ เรากำลังจะจากโลกนี้ไปแล้วเหรอวะ หรืออะไรแบบเนี้ย เออ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราคิดกันอยู่แล้วไงว่ามัน มันรู้สึก อืม เหมือนคนที่กำลัง กำลังจะจากโลกนี้ไปอะ ประมาณนั้นน่ะ
อืม
คือเรื่องแบบเนี้ยอย่างที่น้องโบเล่าอะ ที่ว่าหายไปหลับไป แล้วก็ไปท่องเที่ยวหรือไปอยู่ในนรกหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย คือแถวบ้านด้านบ้านพี่เนี่ยก็คุณตาคุณยายก็เคยเล่าให้ฟังเหมือนกัน มีคุณยายคนหนึ่งเนี่ยเขาก็สลบไปหลับไปเนี่ย ทุกคนคิดว่าตายแล้ว สามวันแล้ว ใส่โลงอะไรเรียบร้อยแล้วอะฮะ อยู่ๆก็
ค่ะ
โลงก็มีการเคาะกัน มีเสียงแบบเบาๆแหบๆลอดออกมาจากโลง ยุคนั้นมันยังไม่มีการฉีดฟอร์มาลีนนะ ก็ตอนแรกก็ตกใจอะฮะ ก็เลย เฮ้ย ถ้าฟังดูดีๆแล้วมัน มัน มันชัดกันไง ก็เลยเปิดแงะฝาโลงกันออกมา ปรากฏว่ายายคนเนี้ยคำแรกที่ได้ยินคือเสียงแหบๆเล็กๆมาก คือหิวน้ำมาก ขอหิว ขอกินน้ำหน่อย ก็เอาน้ำมาให้ดื่มกันช่วยปฐมพยาบาลจนฟื้นกลับมา เขาบอกว่ามีใครก็ไม่รู้เนี่ยจูงมือเข้าไป พาเข้าไปเนี่ย
อืม
ลักษณะเหมือนกับแบบเนี้ยคล้ายๆเหมือนแต่ลักษณะหน้าตาที่เขาเห็นไม่ชัดเจน เป็นลักษณะคนตัวดำๆใหญ่ๆ นุ่งกระโจงเนี่ย ไอ้กระโจงเบนสีแดงๆเนี่ย แดงๆหรือดำๆก็ไม่รู้เหมือนกันแต่สีออกเข้มๆเหมือนกัน เขาก็ไม่ได้สังเกตอะไร แต่ลักษณะข้างๆที่เขาเห็นเนี่ยคือผู้คนเนี่ยทรมานมาก ร้องโหยหวนกันแบบทรมานอ่ะ เดินมันเป็นเส้นตรงกันไปทางเดียวอย่างเงี้ยนะ เขาเห็นภาพทุกอย่างมันมันรู้สึกแบบหดหู่ คนลักษณะคือเหมือนก็ไม่ใช่คน บางคนก็มีไม่มีหัวนะ แต่มีตาอยู่ตรงหน้าอกก็มี เออ อย่างเงี้ย บางคนก็ตัวเล็กๆ บางคนก็ถูก ตัดออกมาครึ่งนึงแต่ก็ยังเดินได้ยังร้องโหยหวนอะไรกันอยู่แบบนั้นอยู่ตลอดเวลา เขากลัวมาก อยู่ๆ ก็มีเสียงเสียงหนึ่งเหมือนกับ เป็นใครก็ไม่รู้บอกว่าเขาเนี่ยยังยังไม่ถึงยังไม่ถึงคาดยังไม่ถึงชะตาของเขา นะ แล้วก็มันมีแสงสว่างวูบเดียวเขาก็กลับมาเขาก็ฟื้นมาอยู่ที่ในโรงแบบนี้แหละเขาก็เลยตะโกน ร้องให้คนช่วย ร้องให้คนแบบเปิดโลงพอเปิดมาก็เล่าเรื่องนี้ให้ให้ให้พวก คนเหล่านั้นที่ที่ที่อยู่ในงานนะฟัง เออคล้ายๆเหมือนของน้องโบเหมือนกัน
อืมแต่ของหนูเนี่ยมันไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่แบบหลับแล้วไปเที่ยวอย่างนั้นเลยไง
อืม
มันคือหลับแล้วเหมือนจอดับไปเฉยๆแต่ว่ามาส่งในงานอ่ะเขาบอกว่า มันเหมือนหนูอะใช้พลังงานอะ เยอะเกินไปอะถ้าภาษาเราคือถ้าเราเป็นหมอผีอะพี่เหมือนเราไปเปิดโลกวิญญาณเยอะเกินไป
อืม ครับ
หนูก็บอกเขาว่าหนูไม่ได้เปิดนะหนูแค่รู้สึกว่าหนูหลับไปเฉยๆถึงเวลาเผากระดาษแล้วไปดีกว่าเออยังพูดกับเขาอย่างนี้เลยนะ
<chuckles> อืมอืมอืม
เนี่ยลายไหมล่ะลายแต่เด็กเลยเออ
<chuckles>
นั่นแหละก็เลยแบบ
อ่า
ก็เลยแบบเออถ้าวันนี้คนฟังก็เลยอยากจะแค่เล่าให้ฟังว่าเออมันเป็นความเชื่อเนาะนานๆแบบเปลี่ยนบรรยากาศที
อืมอืม ครับ
ส่วนเรื่องออฟฟิศอะพี่
อืม
เดี๋ยว อาทิตย์
เอ้ย
หน้าเนี่ยไม่เกินสิ้นเดือนอะหนูจะย้ายกลับไปอาทิตย์เออน่าจะย้ายกลับไปออฟฟิศนั้นเพราะว่าโรงแรมอะเปิดแล้ว
อ่าอ่า ครับ อืม
ที่อยากจะอัปเดตเพิ่มเติมคือผีผู้หญิงคนนั้นน่ะ
ครับ
เขาเขาตบมือต้อนรับหนูเข้าไปเปิดแอร์ในออฟฟิศอะพี่
เอ้ยโบ
คือหนูอะเข้าไป
เฮ้ย
คือหนูอะไป test เรื่องของเรื่องอะก่อนจะกลับออฟฟิศตัวเองใช่ปะเราอะต้องไป test ไฟ
เออ
test ไฟ test อะไรเงี้ยเพราะว่ามันปิดมาเกือบปี แล้วก็ ไม่มีใครกล้าไปโอนอยออกแล้วสรุปคือหนูอะต้องไปเองซึ่งในเมื่อถ้าเราต้องไปเองตั้งแต่แรกเราไม่รู้โอนอยออกทำไมเหมือนกัน
เออ
เออแล้วเราก็ต้องไปเองพอไปเองปั๊บตอนนั้นเป็นเวลาบ่ายสอง แล้วมันเป็นเสียงตบมือเลยอะตบมือแบบใช่หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งอย่างนี้เลยแล้วเขาก็หัวเราะยินดีด้วยเธอใช่ยินดีด้วยเธอกลับมาแล้วเขาพูดอย่างเงี้ย
กลางวันแสกๆเชียร์ลีดเดอร์เลยเหรอเฮ้อ เหมือนเหมือนเพื่อนกันอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่แล้วก็คือมองไปอ่ะมีแต่ขาหนูเลยก้มหน้าเลยเอาเปิดแอร์ไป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 
อุ้ย อืมอืม
เราจะได้เจอกันทุกวันแล้ว
โอ้ย ดู ดูเหมือนกับ
เธอจะได้มีเรื่องผีไปเล่าให้เขาฟังเขาพูดอย่างนี้เลยอ่ะ
ดูเหมือนน้องโบเหมือนกับชิวๆมากเลยแต่เรื่องนั้นน่ากลัวมากนะเดี๋ยวถ้าใคร
ยังขนลุกอยู่เลยเนี่ย
เออเดี๋ยวถ้าใคร จบจาก stream นี้ถ้ายังไม่เคยฟังเรื่องของน้องโบเรื่องเรื่องออฟฟิศหลอนนะเดี๋ยวยังย้อนกลับไปฟังได้นะ โอเคได้ครับคุณโบแล้วก็ตอนนี้น้องโบยังยังยังรับดูดวงอะไรดูอะไรอย่างนี้อยู่หรือเปล่า
ได้ค่ะ ยังรับอยู่ตลอดค่ะแต่อาจจะเหมือนคนอินดี้นิดนึงตอบช้าอะไรเงี้ยรบกวนทักทักเป็นแชทมาเลยเพราะว่า
อ้าว อ๋อนี่นะพี่กำลังขึ้น
ไม่เห็น
ขึ้นเฟซของของของโบให้ชื่อนี้เลยนะ
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะ
อ่ะถ้าใครสนใจ
ตอบช้าแต่ตอบนะ
<chuckles> อ่ะถ้าใครสนใจอยากจะดูดวงเกี่ยวอะไรกับเรื่องของน้องโบเนี่ยฮะอ่ะเดี๋ยวให้น้องโบพูดยังไงคือทำอะไรบ้าง
ทำอะไรบ้าง
อืม
ก็ ก็ทักแชทมาค่ะเดี๋ยวแจ้งรายละเอียดดีกว่า
หมายถึงว่าน้องโบดูดวงยังไงหมายถึงว่าเกี่ยวกับเออยังไง
โอ้ขอโทษค่ะ
เออ
ก็ปกติก็คือเหมือนเราคุยกันธรรมดานี่แหละแต่ว่าจะให้แบบมาร์กหัวข้อไว้ว่าอยากทราบเรื่องอะไรบ้าง
อืม
หลักๆเท่านั้นแหละค่ะ
เป็นไพ่หรือเป็น กราฟชีวิตหรือเป็นอะไรยังไง เดี๋ยวเราไปคุย
ไม่มีเลยค่ะโทรคุยกันอย่างนี้แหละ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยเดี๋ยวไปคุยกัน
ใช่
กันระหว่างที่ที่เอ่อให้ให้ให้เฟซไปแล้วเนาะเดี๋ยวไปคุยกันเองดีกว่า
ค่ะ
เนาะ
ใช่ได้ค่ะ
โอเคตามนี้ก็แล้วกันนะน้องโบนะขอบคุณมากที่เอาเรื่องนี้มาเล่าให้พวกเราฟังนะเดี๋ยวถ้า
ค่ะ
ออฟฟิศหลอนเรื่องนั้นอัปเดตเมื่อไหร่อย่าลืมนะรอ
ค่ะ
รอเลย
ได้ค่ะก็ถ้ายังไงก็ขอโทษด้วยค่ะวันนี้เรื่องไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่แต่ทำไมอยากเล่าเรื่องนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออ ไม่เป็นไร ยังไม่เป็นไรจะน่ากลัวหรือไม่น่ากลัวได้หมดน้องโบแค่มาเล่าก็โอ้โหดีใจแล้วครับ
ใช่ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับน้องโบ
ค่ะสวัสดีค่ะ